ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ yasothara นะคะ จะนำพาทุกคนมาดูสถานที่ปฏิบัติสำนักปฏิบัติธรรมของเราว่ามีลักษณะอย่างไรวันนี้นะคะ yasothara จะพาทุกท่านมาดูที่สำนักงาน แล้วก็สถานที่ เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็สถานที่ในการใช้อบรมนั่นเองนะคะ จะดูพาดูสามสถานที่นะคะ อันนี้แสดงถึงมาตรฐานและก็ความพร้อมของสำนักปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะ อันนี้คือสำนักของเรานั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นสำนักงานนะคะ ซึ่งสำนักงานนี้ก็จะมีบอร์ดทำเนียบบุคลากรนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้บอร์ดทำเนียบบุคลากร และเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ทำงานนะคะ จะเป็นเก้าอี้นะคะ ผู้บริหารรองผู้อำนวยการคณะวิทยากร แล้วก็สถานที่ทำงานต่างๆ ก็จะเป็นเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็ที่ใช้สำหรับสวดมนต์ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องเก็บครุภัณฑ์นะคะ ในสถานที่ของเราก็จะมีห้องเก็บครุภัณฑ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซินะคะ ว่าห้องเก็บครุภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นห้องเก็บครุภัณฑ์นะคะ ที่มีความเรียบร้อยความสะอาดนะคะ ก็จะมีหมอนนะคะ มีวัตถุต่างๆที่ใช้สำหรับให้เด็กไปทำความสะอาดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำของเราเนี่ยมีนับเป็นร้อยๆห้องนะคะ แต่ส่วนข้างหลังในการที่อบรมเนี่ยเราจะแบ่งชายหญิงชัดเจนนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ ห้องน้ำชายนะคะ ในส่วนห้องประชุมในการทำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ จะเป็นห้องๆนะคะ เห็นไหมอ่าแล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูปหงส์รูปธรรมชาติต่างๆนะคะนะซึ่งแต่ละท่านก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ นั่นเองนะคะ ทีนี้ด้านหลังที่จะเป็นห้องน้ำเนี่ยนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นทางขึ้น เป็นสถานที่ใช้ในการอบรมเลย อันนี้ก็คือเป็นประตูด้านหลังนะคะ ที่เป็นบาน เกล็ดหรือเป็นบานกระจกนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ตอนนี้จะอยู่ในกระบวนการที่กำลังอบรมนะคะ ที่เป็น สิ่งที่กำลังทำการอบรมอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนต่างๆนะคะ ที่ เข้ามาอบรมสถานที่นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นโครงการหมู่บ้านศีลห้านะคะ แล้วก็จะเป็นรูปของการ วัฏสงสารนะคะต่างๆ ตอนนี้นะคะกำลังทำการอบรม นักศึกษาอยู่นะคะ ตอนนี้อันนี้คือ บรรยากาศของการอบรมนั่นเองค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของการอบรมนะ
เอามือ ยอดเลย เพื่อนบอกว่าหนึ่ง ความซื่อสัตย์
อืม
พอเรามีแล้วมันทำให้เรารู้สึกดี ไหมพอเวลาเราทำความดีเนี่ยมีใครรู้สึกทุกข์เป็นทุกข์ไหมเวลาตัวเองเป็นคนดีโอ้ทุกข์เหลือเกินฉันเป็นคนดีมากฉันทุกข์มากเลยคงไม่มี นั้นความซื่อสัตย์ เบื้องต้นมันทำให้ใจเราดีใจเรามีความสุข
อันนี้คือ
คนที่ทำความดีแล้วมีความสุขเนี่ย
รูปแบบของการอบรมนะคะ